กราบสวีสวีดัสทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมตี๋ล่าผีจากช่อง YouTube นะครับผมณตอนนี้ผมอยู่กับบนเขา แล้วนี่คือเสียงน้ำตกที่ทุกคนได้ยินกันนะครับ บอกเลยว่า อากาศดีดีนะครับผมแต่ก็ร้อนหลอนนะครับผม กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมตี๋ล่าผีเหมือนเดิมนะครับผมจากช่อง YouTube นะฮะณตอนนี้ผมอยู่ บนเขาสูงสุดแล้วนะครับผม ตอนนี้ ผมมากราบพระบนเขาก่อนนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ ที่หน้าองค์พระแล้วนะครับทุกคน อุ้ย อุ้ยทุกคน อุ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ หลวงพ่อครับวันนี้ผมมาถ่ายรายการนะครับผมผมไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ ขอให้ปกป้องลูกช้างด้วยนะครับผม มีบาทด้วยทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็น สำนักสงฆ์หรือวัดร้างบนเขานะครับทุกคน มีแต่เสียงน้ำตกนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคน เดินสำรวจ ดูนะฮะว่า มีอะไรหรือเปล่านะครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกนะฮะ โอ้ น่ากลัวมากครับผมอุ้ยเสียง นี่นี่คือบรรยากาศบนเขาล่าผีบนเขานะครับผม แล้วเป็นสถานที่วัดด้วยนะครับข้างบนเขานี้ บอกเลยว่าหูย น่ากลัวจริง เฮ้ยเข้าทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะทุก สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ยทุกคนน่ากลัวมาก นะตอนนี้นะ นี่คือ ศาลา กลางเขานะครับผมหุยโอ้ยตกใจเลยอะไรสีส้มๆวะเฮ้ยโอ้ย อุ้ยตกใจเก้าอี้เฮ้ย โอ้ย ทุกคน โอ้ยตกใจโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงโอ้ย โอ้ย ขนลุกแป๊บนึงทุกคน ผมขนลุกสู้เลย อุ้ย เดินเข้ามาไม่เห็นเก้าอี้อะดิ บรรยากาศผมบอกว่าหลอนมากเลยอ่ะ โอ้ย ขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ ที่นี่เป็นน่าจะเป็นศาลานะทุกคน เฮ้ย เสียงใครวะ ห้องนี้เข้าได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยตุ๊กแก อุ้ย ชัดเจนนะครับนี่น่าจะเป็นศาลาเฮ้ย ขออนุญาตนะ อุ้ยล็อกหมดเลยทุกคน นี่นะครับ ของวัดหมดเลยนะครับผมจีวงจีวรนะฮะสมงเอ้ย เฮ้ย แล้วเดินมาคนเดียวด้วย พี่ปอก็อยู่อีกโลนึง อุ้ย อุ้ยน่ากลัวจริงว่ะ ทุกคน เฮีย แม่ง ผมตกใจเก้าอี้ไม่ตกใจอะไรอะ แม่ง เฮ้ย อุ้ยเชี่ยประตู วิญญาณวิญญาณสัมภเวสี ที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ยังอยู่ไหมครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมตอนนี้ ผมพยายามเงียบแล้วนะ เก้าอี้ตัวนี้หลอนจริงทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคน ข้างหลังมีอะไรบ้างวะ มีใครอยู่ไหมครับ แต่ละ location ที่ผมส่องทางนี้บ่อยๆผมรู้สึกเหมือนมีใครอยู่อ่ะเอ้ย ทุกคนครับ โอ้ยเฮ้ยผม ขนลุกมากครับผม บรรยากาศมันหลอนจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ มาคนเดียวมันก็ หลอนอยู่แล้วไปดีกว่า เฮ้ยเก้าอี้นี่กูกลัวมากเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอออก นอกพื้นที่ก่อน จะได้ไหม ใครวะ เหี้ย ทุกคน จะมีอะไรปะวะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย ขนลุกมากทุกคน ขนลุกจริงๆนะ ขนลุกจริงๆครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอออกนอกจากนอกพื้นที่ก่อนนะครับผมตอนนี้เวลาก็ดึกแล้วนะครับผมวันนี้ สนุกมากนะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลากลับก่อนนะครับผมขอบคุณ พี่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับ ฟังนะครับผม สุดยอดนะครับผมเจอกันใหม่นะครับผม location ใหม่ location หน้านะครับผมสวัสดีครับ